ดีใจมากครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้ชิงแชมป์และได้แชมป์มา ผมก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณโรงเรียนพาณิชยการราชดำเนินที่คอยเชียร์ ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณค่ายมวย ขอบคุณทุกรุ่นพี่ทุกคนครับ แล้วก็ผมเผด็จศึกสจ.โต้งปราจีนหรือเผด็จศึกลูกสวน ต่อยเวท 118 นี้ โปรดติดตามผมด้วยนะครับ ผมจะพัฒนาไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ